สวัสดี ฝากถึงชาวสูงวัยที่ใกล้ฝั่ง ที่กำลังลืมหลงไม่ปลงปล่อย ผู้ที่ยังหวังลาภยศและผลพลอย ผู้ที่ยังนั่งคอยบุญบันดาล คมคำน่าคิดมิตรสหาย คู่ชีวิตและเพื่อนตายคือสังขาร เพื่อนร่วมทางที่สัตย์ซื่อคือวิญญาณ จะร่วมทางอย่างกล้าหาญ จวนวัยวาน คงความคิดให้ใช้สิทธิ์กับคุณค่า ใช้ทุกเม็ดกาลเวลาอย่างผึ่งผาย ใช้ทุกบาททุกสตางค์อย่างท้าทาย ใช้ให้หมดสบายสบายไร้กดดัน ทุกวันนี้ก่อนหลับตานอนท่าไหน นอนอย่างไรหลับหรือไม่อย่างไรนั่น ทั้งทรัพย์สินเงินทองลองคิดกัน สู้ตั้งหน้าหามัน เพื่ออะไร ไม่กินไม่กินใช้แล้วเอาไปได้ไหมหนอ หาเท่าไรก็ไม่พอน่าแปลกไหม ในยามยังยานอยู่ผู้ขาดใจ แล้วคงเหลืออะไรไปให้ทบทวน ชีวิตเราใช่ยาวนานการกำหนด ถึงเวลามันก็หมดไม่คืนหวน ทิ้งทุกอย่างวางไว้ให้ใคร่ครวญ ให้ประมวลทบทวนผลที่ตนทำ พลกรออนไลน์ ครูเล็กลำปาง เดี๋ยวนี้ ตั้งแต่ปลายปีมา เจอแต่งานสีดำ แทบไม่เว้นอาทิตย์ ต่างก็ล่วงหล่นไป จึงทำให้เกิด ความคิดในเรื่องของชีวิตว่า เดี๋ยวนี้มันก็เหลืออีกไม่มากแล้ว สำหรับ คนสูงวัย ปล่อยชีวิตให้มีความสุข อย่าไปทุกข์กับเรื่องที่แก้ไขไม่ได้ ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป จงเริ่มทำสิ่งใหม่ ให้ดีกว่าเดิม การพบกันนั้นถือเป็นบุญวาสนา แบ่งปันสิ่งที่ดีๆให้กัน ถือเป็นกัลยาณมิตร ก็ ขอให้ คิด ยาวๆ ถึงแม้ว่า เวลาที่เหลืออยู่มันจะสั้นก็ตาม เพื่อความสุขของเรานะครับ